สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการข่าวที่เล่าข่าวยาวไปถึงระนองระยองยะลากับรายการข่าว เรื่องเล่าเช้ากินผักฟาดเย็นฟาดฟักผัด กับผมสรยวย มีฟันมุด
มีฟันมุด
เออ
OVERACT.
สวัสดีครับ ก็อยู่กับพวกเรา OVERACT นะครับ กับเบื้องหลังของคลิป
Operation Avalanche
คลิปนี้สปอนเซอร์เหรอพี่
ก็อย่างที่ได้ดูไปนะครับ คลิปนี้เราก็ได้มีโอกาสเหมือนทำเป็นคลิปโปรโมทหนังนะ หนังเรื่องอะไรครับน้องเดีย
Operation Avalanche
เป็นไงบ้างคลิปนี้ได้เหมือนแบบเหยียบดวงจันทร์กันมาแล้วด้วย
ดวงจันทร์อะไรมียุง
มาพูดถึงไอเดียการทำคลิปดีกว่า อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปโปรโมทก็เริ่มเรื่องมาการที่พี่ดูตัวอย่างหนัง แล้วก็เหมือนอยากไปดวงจันทร์ก็เลยไปแบบเซ้าซี้ให้เดียแบบช่วย แล้วสิ่งที่เราเอามาเล่นกับไอเดียในคลิปนี้ก็คือขนมไหว้พระจันทร์นะ
คนดูคงสงสัยทำไมเราต้องเอาขนมไหว้พระจันทร์มาเล่น
ชื่อมันเหมือนกัน
แค่นั้น โอเค
ไม่ใช่มันมีอีกพอดี
วันนั้นพี่ไปเซเว่นเราไปซื้อ
ใช่
อยากกิน
อยากกิน
เอามาถ่ายเลย
จริงๆเราอยากจะใช้อีกเป็นลูกจันทร์ดอกจันแต่กลัวมันจะยาวไปถึงดอก
ดอกไม้จันทร์
<laughs> ก็เลยแบบหยุดที่ขนมไหว้พระจันทร์อย่างเดียว ต่อไปเราก็มาพูดถึงกระบวนการทำกันตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็เริ่มทำพ็อปกันก่อน โดยที่เราซื้ออะไรมาบ้างครับเดีย
เราซื้อเสื้อสั่งจากนาซา
ราคาอะไรครับ
ไม่ใช่จริงๆจริงๆมันคือ
ชุดวิ่ง
ชุดวิ่งราคา150 บาท
แล้วก็มีหมวก
มีหมวกกันน็อก
มีท่อซิงค์ มีถุงมือ กระดาษเขียนแปลน มีพลาสติกใส แล้วก็ของฟรีจากทางบ้านครับกระดาษลังน่าจะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดในการทำพ็อปคลิปนี้นะครับ
กระดาษลัง
พอเราได้อุปกรณ์ทั้งหมดมา แล้วก็ สั่งทำยานอวกาศจาก
ยาน
Engineering ของ OVERACT นะฮะ ผ่านการคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้จนออกมาเป็นรูปแบบนี้
อันนี้บินได้
บินได้บินได้ จากในคลิปเนี่ยจริงๆไม่ได้ตัดต่อนะครับ
อ๋อนั่นของจริงเหรอนะ
ใช่ ข้างล่างมันมีตัวเครื่อง เป็นเครื่องจุดไอพ่น
เนียนเนียนนะเนี่ย
ไม่เบรกเลย <laughs> ก็นั่นแหละครับ เราก็จัดแจงทำพ็อปในวันเดียวกันกับที่เราออกไปซื้อพ็อปเลยแหละ งานขยันไงงานขยัน พวกเราแบบเป็นคนแบบนะ มีไฟ
มีไฟ
พอเราได้พ็อปทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราทำไงต่อครับเดีย
เราก็ออกไปถ่ายครับภายในวันนั้นเลย
โชคดีตรงที่ว่าแถวที่เราอยู่เนี่ยมี location ที่น่าจะเหมาะ
แห้งแล้ง
<laughs> ทุรกันดารก็ดูแบบเปลี่ยว คือแถวนี้เนี่ยมันเป็นเชิงป่าชายเลน แล้วมันก็พอมีเป็นที่โล่งๆที่เขาถมไว้เป็นดินเพื่อที่จะแบบกำลังจะดำเนินการก่อสร้าง ก็คือยังเป็นที่โล่งๆ ไปถึงสถานที่เราก็เริ่มกันเลย เรารู้สึกว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่ถ่ายยากมากก็คือซีนดวงจันทร์ด้วยความกังวลเพราะว่าเวลาเราน้อยนะครับ
คือเราก็จะออกไป survey ก่อนใช่ไหม
เชิง survey แล้วก็ถ่าย test ดูว่าได้ไม่ได้ แต่เผอิญมันโอเค
มันได้
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเลยเอาไฟเขาเรียกว่าไฟ LED ซึ่งเป็นไฟเคลื่อนที่ จริงๆมันควรจะเปิดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ด้วยความที่แบตมันเสื่อม เพราะเราไม่ได้ใช้นาน ก็คือ
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ใช่ ก็คือยังไม่ได้ถ่ายเลย คือตอนที่เราไปเนี่ยเราลองดูว่าเราสามารถจะทำยังไงได้บ้าง เคลียร์สถานที่นะครับ รวมถึงคือใช้ Slow motion ในการถ่ายลอง test ด้วยกับถ่ายธรรมดา
อืม
ก็รู้สึกว่าพอได้ในระดับหนึ่ง ลองกระโดดเหยงๆดูแล้วก็
ถ่าย slow
จัดไฟเนาะแต่ตอนนี้กำลังจะถ่ายจริงเนี่ย แบตหมดทำให้ไม่มีไฟในการถ่าย เราเลยต้องทำไงครับเดีย
เราใช้ไฟหน้ารถจ่อเลยฮะ
อัด จอ
ชั่วโมง
เราอยู่ที่นู่นน่าจะเกือบ2 ชั่วโมงได้
อืม
ก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ เราเจอตำรวจ
เขามาทำไมอะ
เขาเป็นห่วง
อย่างที่บอกว่าที่มันเปลี่ยวมันมืด
ใช่
ตำรวจก็เลย
เข้ามาดูว่าแบบค้ายากันหรือเปล่า มีการฆ่าหันศพกันเกิดขึ้นไหม
ตอนที่เขามาเขาลงรถมาเขาเห็นพี่แต่งเป็นชุดอวกาศถ่ายหนังเหรอ แล้วก็ขึ้นรถกลับเงียบ
หลังจากนั้นเราก็ถ่ายทำกันต่อราบรื่นไปด้วยดี จนกระทั่งน้องเดียสังเกตเห็นถึงอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลง
ๆตั้ง ไฟหน้ารถมันอ่อนลง
น้องเดียก็เลยลองไปดับเครื่องและสตาร์ทใหม่เพื่อดูว่าเราจะกลับบ้านได้ไหม แล้วผลที่ตามมาก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะให้เดียลองสตาร์ทรถทีหนึ่งเพื่อความหรู เรียบร้อยครับ เหมือนน้ำมันหมดเด๊ะแต่รอบนี้แค่แบตหมดนะฮะ
แบตเตอรี่รถ
แบตเตอรี่รถดับไปเลยที่เห็นนี่ไม่ใช่ว่าปิดหน้ากล้องหรืออะไรนะ คือบรรยากาศจริงๆตอนนั้น
อยากจะให้คุณตำรวจขับกลับมาอีกรอบหนึ่ง
<laughs> มาช่วยจัมแบตแต่โชคยังดีอยู่ว่าเขาเรียกว่าฮีโร่จากโลกนะครับ
เรามีฮีโร่
มาช่วย หลังจากนั้นเราก็กลับมาถึงโลกอย่างปลอดภัยนะครับ อีกวันหนึ่งเราก็มาเก็บการถ่ายฉากที่2ก็คือฉาก
ส่งขึ้นยาน
ตอนนี้น้องเดียกำลังเซตกล้องนะครับ แล้วก็มีพี่แดงไบเล่กำลังสำรวจสถานที่ คอยเป็น การ์ดคอยตอนที่เราลงไปถ่ายเนี่ยไม่มีอะไรนะ ทุกอย่างปกติมาก เราก็ไปเซตของนู่นนี่นั่นตั้ง
อืม
แล้วก็ดูมุมกล้องอะไรเรียบร้อย
อืม
พอบอกคำว่า action ฝนปล่อย
แล้วเราทำไงครับเรายังถ่ายต่อไหม
ถ่ายต่อ
ถ่ายต่อยัง
ถ้าใครสังเกตจริงๆนะในกล้องก็จะเห็นแบบละอองฝนน่ะ
มันจะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งฝนมัน
หนักกว่าเดิม
<laughs> เราก็รีบขนของด้วยความเป็นห่วงกล้องด้วยอะไรด้วยนะครับ พอเก็บของทุกอย่างเข้าที่ร่มปุ๊บฝนหยุด
ฝนหยุด
แต่ตอนที่ฝนหยุดเนี่ยเราก็คือคุยกันแล้วว่า ถ้าเราถ่ายข้ามวันเนี่ยแสงไม่เหมือนเดิมแน่ เท่ากับว่าเราต้องมาถ่ายใหม่ เราก็เลยบอกว่าไป
ถ่ายต่อ
เราก็ยกของออกมา แต่คราวนี้ปัญหาที่ตามมาคือ
พายุ
ลมมัน
พายุเริ่มเข้า
เริ่มตีกล่อง คือแต่ละชั้นคือเราวางไว้เฉยๆ
หลายเทคหน่อยเพราะว่ากล่องมันจะร่วงนะ
ใช่ หลังจากนั้นเราก็เลยแก้ไขปัญหาครับ โดยการจับเด็กแถวนั้นครับ เข้าไปยืนอยู่ในกล่อง เข้าไปเป็นแบบคนค้ำอยู่ใน <laughs> ก็เลยรอดพ้นมาได้นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงการตัดต่อกันบ้าง
ครับ
คลิปนี้ถ้าหลายๆคนสังเกตมันจะมีการเล่าเรื่องที่แปลกไป
มันจะดูเป็น feel แบบหนังสั้นอันนี้จะดูจริงจังขึ้นมาหน่อยมุมกล้องการเกรดสีวิดีโอของเราจะดูเป็นหนัง
จริงๆก็เลยเป็นคำถามว่าเพื่อนๆชอบไหมแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันแบบเก่าหรือว่าเป็นหนัง โอเค ต่อไปเรามา CG กันบ้าง คลิปนี้เท่าที่เห็นจะมี CG น้อย จะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็จะมีช็อตที่ไปอยู่บนขนมไหว้พระจันทร์ มีช็อตปล่อยจรวด
อ๋อนั่นไม่ได้ของจริงเหรอ
อ๋อลืม <laughs> ช็อตปล่อยจรวดนะครับ แล้วก็เป็นยานอวกาศลง
มาลงพื้นอ่ะ
พื้น ดวงจันทร์ประมาณนี้นะครับ จะมีไม่ค่อยเยอะครับ ก็เหมือนเดิม เราก็ นำฟุตเข้ามาใส่ในโปรแกรม After Effects ครับ พอหลังจากที่เราได้ฟุตทั้ง2ตัวมาเนี่ยเราก็คือลบฉากเขียวก่อน พอเราลบฉากเขียวออกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีพวกขอบที่ไม่ใช่สีเขียวอยู่วิธีเอาออกเราก็คือแมสมันครับ คราวนี้ก็จะไม่มีพวกของข้างๆออกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการสเกลกับ position มันก็คือปรับขนาดให้มันไปอยู่บนขนมไหว้พระจันทร์คราวนี้เราก็จะได้คนที่อยู่บนขนมไหว้พระจันทร์แล้วหลังจากนั้นเราก็ปรับสีดูเข้ากับฉากพอเราปรับสีใกล้เคียงกับฉากแล้วเนี่ยเราก็ใส่เงาลงไปที่ขนมไหว้พระจันทร์เหมือนเราแบบไปยืนอยู่ต้องมีเงาด้วยนี่ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วเรามาพูดถึงฉากปล่อยจรวดกันบ้างว่ามีขั้นตอนการทำเป็นยังไง
ก็สำหรับช็อตปล่อยจรวดเราต้องถ่ายมา2 footage ครับ ก็จะมีฟุตหนึ่งที่เป็นผมกับจรวดผมจะยืนจ้องจรวดมันลอยขึ้นไป ส่วนอีกอันนึงก็คือเป็นฟุตเปล่าฉากเปล่าไม่มีเราเอาจรวดออก อันดับแรกเราก็ ทำ โมเดลของจรวดก่อนครับ
โอ้นี่ปั้นโมเดลจรวดขึ้นมาเองเลย
ครับนี่เป็นจรวดที่เราออกแบบมาอย่างดีฮะตรงมันง่ายเนาะแล้วก็ปั้นง่าย
อันนี้คือไอติมดินสอใช่ไหมครับที่เห็น พอเราปั้นจรวดมาได้เสร็จเราทำไงต่อครับ
อันนี้เรามีเทคนิคใหม่เราสร้างควันด้วยมายา
อ๋อควันที่เห็นในคลิปนี่
ใช่เราเป็นควัน 3D ทำไมต้องเป็น 3D ครับ
ครับทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อเพราะควันมันจะมีมิติไงตกลงมาใช่ไหมมันจะกระแทกกับพื้นแล้วแบบ
ไหลออกไป
มันจะไหลจากนั้นเราก็ render จรวดกับควันแยกกันนะครับเอาไปต่อใน After Effects
พอเราเข้า After แล้วเราทำไงต่อครับเดี๋ยว
อันดับแรกเราเอา footage หลักครับมาวางก็จะเป็นฟุตที่ผมยืนดูจรวดพุ่งขึ้นไปแต่ทีเนี้ยพอเราเอาจรวด 3D เข้ามาซ้อนเราต้องลบจรวด
อันเก่า
อันเก่าออกส่วนตรงหน้าต่างสีเขียวเนี่ย เราทำมาไว้เพื่อคีย์ออกแล้วก็เอา footage ของพี่บอลที่อยู่ในยานเนี่ยใส่เข้าไป
อ๋อเพื่อให้เห็นว่าแบบตอนนี้มีคนอยู่ในยานแล้วกำลังจะบินขึ้น
ส่วนที่เหลือคือเราเอาควันที่เรา render มาแล้วก็ใส่ไฟฮะ คลิปนี้เราใส่ไฟ
แล้วหมาที่เห็นนี่
อันนี้เราปั้นโมเดลฮะ
เป็น 3D ด้วย
3D ฮะ
แต่ไม่ใช่แดงนะฮะตัวนี้ไม่ใช่แดงไม่เบรกเลย
ก็จะคร่าวๆประมาณนี้
งั้นเราไปดู breakdown ช็อตอื่นๆกันบ้าง ครับนี่ก็เป็นเบื้องหลังคร่าวๆของ CG ก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะมีไม่มากครับแล้วเราก็จะขอตัดจบคลิปนี้ครับกับเบื้องหลังฮาๆเหล่านี้ครับ
กับผมสรยุทธ์มารุโอ้โหกับผมสรยวยมีฟันคุดกินละมุดโอ้ กับผม สรยวยมีฟันคุดกินละมุดละมุดลำใหญ่อีกแล้ว
พี่อยากไปดวงจันทร์ ตะกี้พี่ดูตัวอย่าง พี่ดูตัวอย่างหนัง
Operation Avalanche